สถานการณ์ณตอนนี้นะคะดิฉันกำลังหาจับอึ่งค่ะ บรรยากาศน้ำท่วมเจิงนองค่ะ พี่ฮอนดี้ มีพี่น้อง ท่วมบ่มีหม่องอยู่เลย พี่ฮอนดี้ พี่ฮอนดี้
ไปเดินไปแล้วนะ
เหรอ สถานการณ์ตอนนี้คือน้ำเจื่องนองนะคะ
ตอนนี้เป็นผู้ประสบภัยแล้วค่ะ
และ
มันเฮ็ดเนี่ย
โอ้โห พี่น้อง ชายหนุ่มชายฉกรรจ์หลายพันนายกำลังทำการเก็บของค่ะ บาดว่ะ
เขาใส่กับสิมาหาดึงหน้ายืมของเขา
เอาวิ่งมาสอนห่วง
ห่วงมิตรหินขาดเธอแล้ว บรรยากาศนะตอนนี้ ฟ้าฝนแรงมาก นักข่าววิ่ง วิ่งไม่คิดชีวิตค่ะ กลัว กลัวเดินไปแล้วล่มลื่นจังเลย โอ้ลื่นล้มจังเลย เปียกมาก แต่ละเต็นท์
มาเปิดสวนน้ำบ้านนี้เปิดสวนน้ำ
มี มี
พี่แปมเห็นไหมเมื่อกี้
ไม่เห็นค่ะ มอนเอ้ย ไปละบ่เป็นยังไงล่ะ พี่น้องเบิ่งหม่อนโอ้ยกับบ่เกิบบ่ใส่บ่หยังเนาะมอน
เนี่ย ฮะ
เกิบกับบ่ใส่เนาะเบิ่งตีนมันพี่น้อง
ใส่จังได้ใส่กับเปียกคือเก่าแหม
มันสิเหยียบหนาม
นี่เดี๋ยวเหยียบน้ำน้ำน้ำเตรียมน้ำท่วมแล้วนี่ยัย
โอ้
น้ำท่วมแล้ว
ไหนไหนปอมแปมมา
ค่ะ
อาบน้ำเร็วๆ น้ำสะอาดมาก
ไม่เป็นไรค่ะ
เจ้าบ่ต้องห่วงว่าจะเหยียบน้ำน้ำเตรียมแล้วนี่
น้ำเต็ม
เออ
เอื้องเห็นเอื้องสองตัวเต้นดองๆมาทางนี่เหรอ
โอ้ยอึ้งขึ้นจากตาด้วยค่ะ
เอื้องผู้ใดล่ะ
จาก ลุงวัดลุงวัดจะจับด้วยบาปเนี่ย
บ่ ปลาคือสิบืนดี <laughs> พี่น้องรายงานสดค่ะ มี นึกว่าน้ำซ่า
ข้าวสาวดาวลง
พี่เจ้าคืออยู่ได้หมู่เขาแตกโซแตกเสียเบิดแล้ว
ป้าเหลี่ยมเด้อ อายุแบบสมาธิ
อยู่แบบหยังนะ
แบบนั่งสมาธิ
เอาขอถามเนี่ยเต้นเจ้าเขาทางไหนนี่
จังที่มาเบิ่งไอ้นั่ง
มีไอ้ฉัน
มันตัวเหมือนกัน
โอ้ย
มีไอ้มีอันนี้
มีกินข้าวแซ่บเสยอ่ะ
กินกันซื้อ เนี่ย วุ่นมัน
อะไรอันใดกระสร้างกินข้าวไปก่อนถ่ายรูปลงเฟซกันนะ
แต่ทั้งแต่ไอ้นี่เลี้ยงปลาได้แล้ว
อันสิฝนตกฝนลงกระสร้างต้องกินข้าวไปก่อน
ก็หิวแล้วน้องเขาต้องเดินเดินท้องนี่ก่อนครับ
เออเจ้าก็เกินไปเจ้าก็สิพร้อมกินตลอดเวลา พระเอกแซมพี่น้องเบิ่งอ้ายหนูโอ้ย
ตายตาย โอ้ย
จังใดจังใดติ๊บเขาน้อยต้องเขาเต็มไปก่อน
ดี มือมือนั่น ประสบการณ์มือนั่นมันสอนไง
บ่
ลิ้นมาไอ้ปากยังไงกันเลย
เลิศเลิศเลิศ
มันขึ้นด่าได้หรอวะ
เออ เตรียมขึ้นลำเลืองโหลดขั้นในเศร้านี่ ว้าว เล่นกัน
เบ้ย
เพื่อนทับ ว่าวันละว่างเด้อตกโศกหลายคนเหรอเด้อ เป็นนักข่าวค่ะ ต้องรายงานสถานการณ์สดค่ะ คลิปนี้จะจะลงหลังงานยกเลิกนะคะ ถ้าเจอคลิปนี้แสดงว่างานยกเลิกแล้ว แต่ถ้าไม่เจอแสดงว่างานไม่ยกเลิกค่ะ อาจจะเจอพรุ่งนี้เช้า แต่ว่าอึ่งนี่ก็หลายเดะ โดดดองดองมานี่อึ่ง จักอึ่งผู้ใดบ่ได้เขียนชื่อไว้ ต้องไปถอยบูทยาวแหละ เดี๋ยวนักข่าวสาวสิเป็นลูกชี้หนู สถานการณ์ตอนนี้นะคะ ดิฉันได้อยู่หลังเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง รายงานสดๆ เดินฝ่าน้ำขี้ฉี่พ่อแม่พัชดามาป๋อมแป๋มแล้วเขาล่ะแม่หนูเป็นคนสกปรกค่ะ คลิปนี้เราจะเจอกันหลังทุกอย่างเสร็จสิ้น มีพอข่อยคืองามแท้
หลัง
ปาดมานึกว่าถ่ายแบบ
ไปเบิ้งเด็กๆไปหาเบิ้งเด็กๆแดนเซอร์สงสารเขา มึงไงถั่วบดมึงไง
เพราะว่าอย่ามาแต่เด็ดเสื้อหมอลำกับว่าไม่มองอยู่
มันจะได้เก็บเงินน้ำผา
แต่ว่ายังยังสงสัยอยู่ อึ้งผู้ใดแล่นไปทางเต็นท์นั่นเป็นบ่
ตอนนี้ตัวบดที่ใจบ่ได้
สีอันใดก็สร้าง ขอถ่ายคลิปไปก่อน เขาเป็นนักข่าวเด้
โอ้
พอข่อยเอ้ย โอ้ย รถเสนามาลงเพิบบ้าน บ้านหลังนี้บ้านฮอดคู่เก่าบ่อยู่
ปากไปกู้บนเรื่องน้ำน้ำท่วมก็มูฝาดปั่นกู้พร้อม
บ้านกันน้ำออก
คุณมีความรู้สึกอย่างไรคะที่ฝนตก
สนุกค่ะ
สนุกค่ะ
คุณคาดว่าคุณจะได้อื่นเยอะไหมคะวันนี้
รอฟังเสียงค่ะ
เอ้ย
ที่น้ำไหล
มันเป็นตามันแต่พอมื้อนี้
มันขา
โลละหกร้อยบ่ได้พอ
ขาคือคนตกน้ำเลยนะ
ไม่ได้ตกถ่วมเลยค่ะ
ไปเจอกันคลิปต่อไปค่ะ